เรื่องฝาขวดคณิตพิชิตรูปทรงครับ โรงเรียนบ้านใหม่ท่าต้นเกี๋ยง พวกเราไปสำรวจสิ่งที่สนใจครับ พวกเราสนใจขวดพลาสติกในโรงเรียนครับ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งคำถามทางคณิตศาสตร์ครับ 1. ขวดพลาสติกในโรงเรียนมีกี่ชนิดครับ 2. ขวดพลาสติกมีรูปทรงอะไรบ้างครับ ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมความคิดและคำศัพท์ครับ ขวดพลาสติกในโรงเรียน 1. ขวดพลาสติกมีฝาปิด 2. ขวดพลาสติกมีหลายชนิดครับ 3. ขวดรูปทรงกระบอกครับ ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการสืบเสาะครับ พวกผมออกไปหาขวดพลาสติกในโรงเรียนสนุกมากๆ ครับ เสร็จแล้วพวกผมนับจำนวนชนิดของขวดพลาสติกที่พบครับ แล้วจัดกลุ่มแยกประเภทของขวดพลาสติก นี่ครับผลงานของพวก ขั้นตอนที่ 4 ค้นพบแบบรูป รูปทรงขวดพลาสติกเป็นทรงกระบอกครับ รูปทรงฝาขวดพลาสติกเป็นทรงกลมครับ ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบและใช้แบบรูปครับ พวกผมช่วยกันเก็บฝาขวดพลาสติกที่เหลือใช้ในโรง แล้วนำฝาขวดมาออกแบบเป็นรูปทรงต่าง ขั้นตอนที่ 6 อภิปราย ฝาขวดพลาสติกทรงกลมสามารถออกแบบเป็นรูปทรงดัง รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงวงรี รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงห้าเหลี่ยม รูปทรงหก รูปทรงสี่เหลี่ยม กิจกรรมการต่อยอดความคิดทางคณิต พวกผมออกแบบผลงานฝาขวดพลาสติกเป็น เริ่มจากพวกผมไปเก็บฝาขวดน้ำพลาสติก แล้วนำมาประดิษฐ์เป็นกล่องอุปกรณ์การเรียนจากฝาขวด สวยไหมครับผลงานของ ง ฝาขวดคณิตพิชิตรูปทรง พวกผมได้ประดิษฐ์กล่องรูปทรงกลมครับ พวกผมได้ประดิษฐ์กล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ พวกผมได้ประดิษฐ์กล่องรูปทรงสามเหลี่ยมครับ กิจกรรมฝาขวดคณิตพิชิตรูปทรงสนุกมากเลยครับ ขอบคุณ